สนับสนุนช่องครับพาลิเซรั่มครับ ครบจบทุกปัญหาสิวลดความมันบนผิวบำรุงผิวกระจ่างใสครับฟื้นฟูสภาพผิวครับ สกัดจากธรรมชาติ บ่มีสารที่เป็นอันตรายครับมีอย.สนใจก็สั่งซื้อตามเบอร์โทรข้างล่างครับช่วงนี้มีโปรครับ290แถมครีมกันแดดราคา190ครับ จากพาลิเซรั่มครับ
สวัสดีครับช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับมื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่3พฤศจิกายน2566ครับ มื้อนี้ มาแก้มือครับ มื้อวานนี้ หลุดครับมื้อวานนี้ มาแค่วิ่งรูดครับ มื้อนี้มาแก้มือครับเลขเด่นมื้อนี้ครับ เลขเด่นมื้อนี้มี7 9 3 5 1ครับ7 9 3 5 1ถ้า2ตัวก็เป็น7กับ9ครับ ถ้าตัวเดียวเป็น7ครับ ถ้าตัวเดียวเป็น7แนวทาง2ตัวเจาะครับ79 73 75 71 93 95 91 98ครับ ครับแนวทาง3ตัวครับ แนวทาง3ตัวหรือว่าชุด3ตัว ที่คัดมาให้ครับ397 953 351 311 731ครับ เน้นครับ ชุดเน้น เน้นที่397ครับ379 37 39 79ครับ เน้นที่37 39 79ครับ ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใช้เป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักเลขชอบ มาตรงกันกระจัดถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณครับสำหรับคอมเมนต์เข้ามาทักมาทายมาเป็นกำลังใจให้กันครับ ถ้าสนับสนุน ช่องก็ตาม หมายเลขบัญชีนี่แหละครับของอาจารย์ครับเป็นค่าน้ำชากาแฟค่าอินเทอร์เน็ตครับ ครับ ผู้ใดมาเบิ่งมื้อนี้ก็เฮงๆปังๆเด้อครับ ครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งหวยลาวเด้อครับ เดี๋ยวสิลงหวยลาวให้เบิ่งพร้อมครับ